คุณคะ นี่น้องสาวฉันค่ะ พอดีมันแวะมาทำธุระแถวนี้อะค่ะ ก็เลยพาแวะมาเจอคุณซะหน่อย งั้นเดี๋ยวพี่ขอคุยกับสามีพี่ก่อนละกัน ฉันเห็นนะ ว่าเมื่อกี้คุณมองน้องสาวฉัน
ผมเปล่านะ
ชอบเหรอ ถ้าชอบจะเอาเป็นเมียอีกคนก็ได้นะคะ
ฮะอะไรนะนี่คุณพูดจริงเหรอ
จริงสิคะ แต่ว่าเพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณจะไม่ทิ้งฉัน คุณต้องเขียนพินัยกรรมยกสมบัติทั้งหมดให้ฉันก่อน
โอ้ยได้เดี๋ยวผมเขียนให้คุณวันนี้เลยทนายมาหาผมด่วนเลยนะนี่จะเมียจ๋าผัวเขียนพินัยกรรมไว้ให้หมดแล้ว
เดี๋ยวอีกสักหน่อยน้องฉันก็คงจะมา ฉันคุยกับน้องไว้หมดแล้วอะค่ะ เดี๋ยวยังไงคุณก็จัดการเอาเองละกัน ฉันจะออกไปข้างนอก
พี่เรียกหนูมามีอะไรเหรอคะ
พอดีพี่จะไม่อยู่บ้านน่ะ แล้วก็กลัวสามีพี่เหงาก็เลยเรียกเราให้มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อย
ได้ค่ะ
งั้นพี่ไปละ
ไปจ้ะเมียจ๋าเดี๋ยวผมไปส่งเมียพี่คงบอกหนูแล้วใช่ไหมจ๊ะว่าจะให้หนูมาเป็นเมียพี่อีกคนหนึ่ง
บอกแล้วค่ะ อย่าเพิ่งรีบร้อนสิคะ ทานน้ำเอาแรงก่อนค่ะ
ได้จ้ะแพนนี่นี่หนูกำลังจะทำอะไรเนี่ยนี่แกจะฆ่าฉันเหรอถ้าฉันเป็นอะไรไปเนี่ยเมียฉันไม่เอาแกไว้แน่นะ
เมียแกเหรอ
เฮ้ยที่รักช่วยผมด้วยที่รัก ช่วยผมด้วย
ช่วยเหรอ ทำไมฉันต้องช่วยแกด้วยอ่ะ ในเมื่อถ้าแกตาย สมบัติทั้งหมดก็เป็นของฉัน
ฮะ นี่ฝีมือแกเองเหรอเนี่ย
ใช่ ที่ฉันยอมแต่งงานกับแก ก็เพราะฉันหวังแค่สมบัติของแกเท่านั้นแหละ ฉันเห็นว่าแก ใกล้จะแก่ตายขึ้นทุกวันแล้ว แต่แกก็ไม่ยอมตายสักที จนฉันต้องคิดแผนนี้ขึ้นมา
ไม่นะแมรี่ ผมรักคุณนะแมรี่
รักเหรอ แล้วคนรักกันที่ไหนเขาจะเอาน้องเมียมาเป็นเมียอีกคน ลาก่อนนะผัวสุดที่รัก
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยกู เฮ้ย
จัดการ
ไม่นะอย่า อย่าอย่าปล่อยกูอย่า
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ